ลงเบ็ดแล้วฮะ นี่นี่มาดูในปลาปลาหายาก
อ๋อ
ปลาหายาก ปลาน้ำเงินตัวใหญ่มาก
โอ้ย
ขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เห็นป่ะแพงบอกแล้ว
เออแพงว่ะ
มันแพง
เหมือนปลาสวายเลยอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ มันใช่ปลาสวายปะเนี่ย
อย่างเงี้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิน
โอ้ลงเบ็ดเหรอครับเนี่ย
ลงเด็ด
โอ้โห
ก็อร่อย
เอ้ามันปลาเนื้อไง อร่อย
เฮ้ย เฮ้ยปลาเนื้อไอ้นี่นะ
ตัวเล็กๆปลาอะไรอ่ะ
ปลาเนื้ออร่อยนะ
ตัวเล็กก็ปลาน้ำเงิน
ถ้า
โอ้โหแจ่ม
เออ
อร่อยโอ้ลุงเก่งว่ะ
โอ้ยแต่ลุงลุงโอ้ยยัง
ลุงทำยังไงถึงได้อ่ะ
ลุงเขาขายได้อยู่แล้ว เขาเอาอยู่แล้ว
ลุงลุงไปขายร้านอาหารปิ่นโตเท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่โลละเท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ก็เท่าเท่ากับที่เราจะขายให้เรา
อ๋อ แต่ว่าแต่ร้านเขาขายเป็นห้าร้อยกว่า
แต่ว่า
พูดถึงถ้าเขาทำเป็นอาหารแล้วมันจะจานละครับ
เอาจานละ
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออันนี้เขาเอาไปขายร้านอาหาร
ขายได้อยู่แล้วครับ ลุงขอบคุณครับ
เอา ขอบคุณนะลุง
แข็งแกร่งเนอะ
ลุงเก่งว่ะ
พายทวนน้ำด้วยอะ
ไม่ใช่ลุงแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเรือเรือเป็นไรลุงทำไงอะว่ายน้ำ
ใช่ไหม
ลุงว่ายน้ำเก่ง
นี่เหลือพวกนี้ขายยากนะ
ลุงว่ายน้ำเป็นปะ
เขามีฟองน้ำนั่นน่ะ
มันมีฟองน้ำอยู่
อ๋อ
น้ำ
แน่นอนเนาะ
ลุงลงเบ็ดได้เหรอหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ลงเบ็ด
เมื่อคืนนี้ที่เขาไปไง
อ๋อที่ลุงไปเมื่อคืน
อ๋อที่เขาขี่
อ๋อ
ไอ้ขับผ่านนะดิ
ลืมถามสูตรเหยื่อเหยื่ออะไรครับ ไส้เดือน โอ้โห
โอ้พี่ไส้เดือนว่ะ
แต่ลงใต้น้ำไง
อ๋อ
เขาต้องถ่วงใต้น้ำ
เราก็ต้องเหวี่ยงไปใต้น้ำดิ
อืม
โอ้ถ้าได้สักตัวนะพี่คุ้มเลยอะ
โอ้โหคุณลุงสุดยอดจริงๆครับผม
คุ้มเลยอะตัวเดียวคุ้มเลยอะ
บ๊ายบาย